สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะฮะ หกห้า พอดีกำลังจะแพ็คส่งนะครับ มาที่นี่ยังไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ ที่นี่เป็นที่ใหม่นะครับ พอดีผมซื้อบ้านแล้วก็ย้ายเข้าของต่างๆ เพราะว่าอยากจะตื่นขึ้นแล้วก็อยากจะทำงานนะอยากจะเป็นเหมือนกับคนปกติไม่อยาก เดินทางอะไรต่างๆมันไกลๆนะจะได้มีเวลากับงานหน่อย ผมจะมีเดี๋ยวมีตัวไหนใหม่ๆบ้างก็จะรีวิวบอกนะครับ อย่างนี้ตัวพันท้ายตัวใหม่มีทรงไหนมาบ้าง แล้วก็ตัวอนาคตนะครับ แล้วก็มี ตัวช่วงชักยาวสุดผมทำอยู่ที่ เก้าสิบ ปกติก็ทำไปถึงเมตรเมตรสิบนะครับ แต่ว่าปรากฏปรากฏว่ามันไม่เท่าไหร่นะฮะ เก้าสิบ ก็ถือว่านิ่งดี ด้านบนจะเป็นตัวมาตรฐาน แปดสิบ นะครับ อันนี้ลองทำพิเศษดู เดี๋ยวผมจะลอง test นะครับ สดๆให้ดูนะครับ ไม่ได้ใช้กล้องนะ ใช้การข่าวไปลุยกันเลยนะครับ ช่วง เอ่อระยะก็ เฉลี่ยดูแล้วก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ อาจจะไม่ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ลูก ได้หมดเลยนะฮะ แปดมิล สิบ มิล สิบสอง มิล สิบหก มิลนะครับแล้วใส่ลูกก็ใส่ให้ให้ตัวหนังรอง balance หน่อย ใส่ที่ไกปืนอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบ โอเค เดี๋ยวผมขอ <laughs> ขอกาดนิดนึงนะ เดี๋ยวมันพอมองเห็นลูกอยู่แหละ เดี๋ยวเล็งขึ้นนิดนึงนะครับ โอ้โหดังแรงมากนะครับ โอเคได้แล้วล่ะนะฮะ เข้ากลางเป๊ะเลยนะครับ โอเคนะฮะ เหยียบนะครับ นะครับ ข้ามหัวไปนิดนึง โอเคเดี๋ยวรถเราถอยไปนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมยิงไปคุยไปนะครับ เดี๋ยวผมยิง เมื่อกี้ผมกะขึ้นมาข้ามหัวไปนิดๆนะครับ เนี่ยฮะ ได้ละเล็งลงมาแล้วนะครับ ตัวปืนพวกนี้มันใช้การลักษณะการใช้การกล่าว ถ้าเราไม่ได้ติดกล้องไม่ได้ติดเลเซอร์ช่วยนะครับ แต่จริงความจริงผมติดให้ทุกตัวนะมีเผื่อไว้ให้ ไม่ได้รีวิวนานเลยต่างๆนะผมป่วยนะครับ เป็นก็คือลมมันหนาวนะฮะ นะครับ เสียงก็เลยแหบแหบนานมาก <laughs> น่าจะวันอาทิตย์กว่านะครับ นี่ก็เพิ่งจะ พอคุยได้บ้างนะครับ ตัวยางที่ผมใช้อยู่เป็นยางหกมิล ขนาดแปดเส้นครับ นะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่ ถ้าเกิดเราจะสายล่างจริงแล้วก็ผมแนะนำก็คือใช้ ใช้เป็นลูกเหล็ก ที่ผมยิงอยู่เมื่อกี้นี่ก็คือ เป็นลูกสิบสองมิลนะครับ ลูกแก้วนะครับ เนี่ยโอเคก็ถือว่าแน่นแม่นมากๆ <laughs> วิธีปล่อยกระสุนนี่โอ้โห นะ ใส่ลูกกลางๆหนังรองนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้ฮะ ให้ตัวหนังรอง balance หน่อยนะครับ ดึงเอามาสวมติดกับตัวไกนะครับ เวลาเอาไปยิงนะครับ ตัวปืนต่างๆ อย่างเช่นตัวปืนไอ ตัวไกถ่าง ไปยิงแล้วทำไมไกมันแข็งยังถ้าพูดถึงตัวไกสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็นไกเนียมอะไรต่างมันจะแข็งอยู่แล้วล่ะ ไกสแตนเลสมันก็ยังยังแข็งอยู่เลยนะครับ ง่ายๆตรงนี้ก็ใช้น้ำมันโซเนกนะครับ น้ำมันหล่อลื่นต่างๆเนี่ยที่มันฉีดหรือพ่นได้นะครับ ง้างตัวไกแล้วก็ฉีดไปด้านในเลยไม่มีมันเสียนะแต่ว่ามันคือมันจะทำให้มันมันลื่นมากขึ้น ตัวง่ามสไลด์นะครับ พอเราเอาไปขัดไปเจียลบมุมนะครับ มันก็ยังสะดุด นี่ฮะน้ำมันฉีดก็แบบนี้ฮะ ก็เอานิดหน่อยก็ได้ครับ เสร็จแล้วตัวง่ามเนี่ยมันจะลื่นมากเวลาใช้งาน นะฮะใช้เท้าเหยียบอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับเท่านั้นเอง ตัวยิงผมก็กะจากตัวศูนย์หลังไกไปด้านหน้าตัวง่ามเหมือนที่ผมกล่าวนะครับ ไกลจริงๆนะที่ผมยิงนะครับ นะครับ แต่จริงๆให้ดีก็คือเราหาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะฮะโอเคเท่านี้แล้วกันไปดูตัวตัวอื่นๆกันนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมเกรงว่ามันจะเกินเกินเวลานะครับ <laughs> เพราะว่าอยากจะส่งเอ่อเข้าไปในไลน์บ้างไม่เกินห้านาทีนะครับป่ะ เนี่ยฮะ ตัวชุดนี้ ตัวนี้ไม้พยุงนะครับมีอีกสามตัวนะฮะกำลังขึ้นอยู่นะครับเสร็จแล้วล่ะถ้าถึงมือผมน่าจะประมาณวันหนึ่งพรุ่งนี้แล้วมั้ง ตัวนี้รอประกอบ ตัวนี้เป็นตัวตัวช่วงชักแปดสิบเอ่อเป็นไม้สักนะครับ ช่วงชักแปดสิบก็คือจากหัวไกลตัวนี้แล้วก็ไปถึงตัวง่ามรอใส่ยางนะครับ ยางอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วตัดไว้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สองพันเก้า มีไม้ประดู่มีไม้สักให้เลือกนะครับพันท้ายต่างๆก็แล้วแต่ลูกค้าชื่นชอบนะครับ มีตัวนี้แล้วก็มีตัวตัวนี้ช่วงชักหกสิบห้าสั้นลงมาหน่อย นะครับ ตัวกระโจมมือก็จะสั้นตามลงมาเรื่อยๆนะครับตัวยางอย่างเงี้ยนะฮะความแรงก็จะลดลดหลั่นตามขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้สองพันห้าร้อยครับ แล้วก็มีตัวตัวนี้ตัวมินิ มินิจะเป็น ช่วงชักสี่สิบสองนะครับเนี่ยจาก จากหัวหัวง่ามนะครับมาถึงตัวไกลปืน นะครับแต่ว่าเป็นพันท้ายตัวเดียวกัน ตัวพันท้ายยาวมันจะยิงแม่นนะครับก็คือเราแนบไหล่มันจะนิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรายิงไกลๆก็คือคุณพี่ก็เอาเอาตัวยาวไว้ก่อนนะฮะอันนี้อันนี้เพิ่งทำเสร็จ ตัวนี้ครับ เป็น เป็นทรงกำคอแต่ว่าร่องนิ้วนะครับกำคอร่องนิ้วยาวขึ้นมาหน่อย สวยดีครับตัวนี้ เราลงสีลง โอเคนะผมก็ทำคนเดียวนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับว่างๆก็ทำไปประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวพันท้ายที่เราประกอบอยู่ก็จะเป็นชุดนี้ ไม่ค่อยได้ตอบไลน์ไม่ค่อยอะไรต่างๆก็คือเนี่ยอยากจะทำเร่งส่งอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆไปนะครับ อย่างเงี้ย ตัวพันท้ายลองดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่ นิ้วสอด นะฮะร่องนิ้วอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่านิ้วสอดนะครับถ้าเป็นมือสอดมันก็จะเป็นรูใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเรียกมือสอด เวลาเดินถือเรื่องต่างเงี้ยนะฮะก็สวยดีไหมครับ ดีไซน์ทุกวันมันก็ทำมีช่างหลายท่านก็ทำเปลี่ยนลายไปเรื่อยๆนะครับ มีไม้ขนุน เอ่อตัวนี้เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ กระพี้เขาควายก็ถือว่าเนื้อแข็งสูงสุดแล้วล่ะ เราประกอบตัวนี้ผมจะทำช่วงชักอยู่ร้อยหนึ่งนะครับตัวยาวเป็นลูกค้าที่สั่งไว้เยอะนะฮะ อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับอันนี้เป็นไม้ประดู่มีมะค่าบ้างนะครับผสมผสานไปอย่างเงี้ยครับมี ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นน่าจะเป็นชิงชันนะฮะ ตัวตัวพันท้าย อยากจะแม่แรงต่างต้องหัดซ้อมยิงดูเอาด้วยนะเพราะว่าผมเทสนี่ก็ก็ถือว่าไกลนะครับแล้วก็ยิงกะเอานะครับก็อาจจะมีผิดบ้างนะครับแต่ว่าจริงๆก็เจตนาก็คือเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าว่ายังทำงานอยู่นะครับกำลังไล่ส่งไล่ประกอบกันอยู่นะฮะ อย่างเงี้ยแล้วก็เวลาไกลปืนแข็งแก้ไขยังไงได้บ้างนะคุณล่านะครับถามเอาคุณพี่ต้องใช้น้ำมันอย่างงี้ครับฉีด ผมใช้น้ำมันพวกโซเนกต่างๆนะฉีดเข้าไปตรงไกลเลยนะครับ แล้วก็ตัวง่ามอย่างเงี้ยครับ ช่วงชักก็มีทำตั้งแต่สี่สิบสอง หกสิบห้าครับ แปดสิบแล้วก็ตัวนี้ผมทำทำอยู่เก้าสิบ ก็เดี๋ยวผมรีวิวเสร็จก็จะไปไปประกอบนะไล่ประกอบก่อนไปดูกันข้างในนะครับเดี๋ยวชุดนี้เราประกอบส่งทั้งหมดเลยครับ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะทันหมดนี่ไหม นะครับ เดี๋ยวลูกค้ารอนานนะฮะ เมื่อกี้ก็ไล่ประกอบกันอยู่ ตัวนี้เป็นตัวลูกปืนคล้าให้นะครับมีก็ประมาณร้อยนัดนะครับ พวกเลเซอร์พวกกล้อง red dot อะไรต่างๆก็จะเป็นอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวปืน หนึ่งสองสาม แพ็คได้สี่ท่านแล้วนะฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับพฤศจิกายนนะอันนี้เป็นของคุณกนกนะครับที่ทำเสร็จไปแล้ว มีเอ่อคุณสุจินดานะครับสินบูชา แล้วก็มีคุณบำเพ็ญนะครับคุณวง ก็กำลังไล่ส่งไล่แพ็คกันให้อยู่นะครับ โอเคนะฮะ ก็ฝากกดติดตามด้วยด้วยคุณพี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็เร่งทำให้นะครับจะได้จะได้ทำทันหน่อยนะครับพอดีเพิ่งเพิ่งย้ายเข้ามา ตื่นมาก็ยังได้ทำงานเลยนะก็ยังดีขึ้นก็ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับเพิ่งย้ายมาได้ดูแล้วก็น่าจะประมาณสักแปดเก้าวันเอง แล้วก็เสียงแหบเลยครับ <laughs> ไม่สบายเปลี่ยนนะครับบรรยากาศ เอ่อตากน้ำค้างนะครับ เพิ่งจะเริ่มคุยได้เออรีวิวสักหน่อยนึงแล้วนะฮะ นึกว่าช่างตายหรือยัง <laughs> ยังยังอยู่นะครับ โอเคนะฮะ เรื่องเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับถ้าติดต่อก็ติดต่อมาทางไลน์แล้วกันนะครับเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ด้านบน ส่วนเรื่องพันท้ายอะไรต่างๆกำลังทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีทรงใหม่นะครับมีตัวใหม่ด้วย ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ย รู้ว่าชอบแนวไหนนะครับ ตัวนี้ทรงนิ้วสอดนะครับถนัดขวาถนัดซ้ายต้องบอกนะครับถนัดซ้ายมันจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อันนี้เป็นเป็นมือขวาเข้า อันนี้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เรียกว่าทรงมือสอดก็ลงตัวดีครับเวลาติดกล้องอะไรต่างๆเราออกแบบมา เอ่อให้ให้ติดกล้องได้นะครับอย่างเงี้ยสวยดี พี่ขอควายนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ทรงทรงกำคอล็อกนิ้วนะครับ โอเคก็อยู่อยู่ประมาณนี้นอกนั้นก็คือถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยก็ทำไปหมดแล้วประกอบไปหมดแล้ว ตัวขายดีส่วนใหญ่จะเป็นพอๆเลยมั้งพอๆนะครับ เนี่ยไปดูตัวมินิ อันนี้คือตัวมินินะครับมินิราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ คุณพี่ไปทำเองนะครับตัวบันท้ายนะครับจริงๆบันท้ายเราซื้อส่วนใหญ่น่าจะอยู่ประมาณแปดร้อยถึงพันกว่าบาทแล้วแต่เจ้าขายถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวชุดง่าม ง่ามหกร้อยห้าสิบบาทตัวไกปืนสามร้อยห้าสิบอันนี้เป็นราคาโดยมาตรฐานนะครับตัวยางยังไม่หาหายาก โดยรวมยังไงก็เกิน สองพัน แล้วนะถ้าไปทำเอง นี่ชุดนี้ผมทำอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่เสร็จก็คือจะติดขากล้องให้นะครับตัวหนึ่งก็ติดเผื่อไว้บางทีลูกค้าไปติดเลเซอร์ติดกล้องเองนะฮะ เออมียางให้สองชุดมีลูกให้หนึ่งร้อยนัดนะครับตัวนี้ทำอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ตัวมินิช่วงชักสี่สิบสองยาวโดยรวมก็อยู่ประมาณสักสักเก้าสิบนะครับอยู่ประมาณนี้แหละ ยาวมาหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ นี่อันนี้ตัวยาวขึ้นมา ตัวนี้ช่วงชักจากหัวไกนะครับยาวไปถึงตรงง่ามอันนี้อันนี้หกสิบห้าเซน ยาวทั้งหมดเลยหนึ่งเมตรสิบนะครับน้ำหนักก็ประมาณสักโลเก้านะครับ ลงตัวดีนะครับก็ถือว่าไปได้ดีตัวนี้นะครับสั่งกันเยอะมาก ทำไม่ค่อยทันนะครับผมทำคนเดียวนะครับ เอ่อติดตัวนี้ให้เยอะหน่อยติดห้า <laughs> เพราะว่าให้มันแข็งแรงนะฮะ โอเคยางสองชุดลูกหนึ่งร้อยติดขากล้องนะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย ต่างกันเรื่องยางนะครับความแรงยางอะไรต่างยางก็จะใหญ่มากขึ้นเสร็จแล้วก็มาถึงว่าเอ่อเรียกว่าตัวท็อปเลยก็จะเป็นด้านนี้ อันนี้ก็ถือว่าตัวท็อปนะครับตัวท็อปก็คือมันจะยาวขึ้น อย่างเช่น จากตัว เอ่อตัวไกปืนนะครับยาวไปจนไปถึงตัวง่ามนะครับช่วงชักอยู่แปดสิบ ยางใช้หกมิลนะครับมันยางเนี่ยเขาจะใช้ก็คือสี่มิลห้ามิลหกมิลนะครับ ตัวนี้เป็นหกมิลท็อปสุด ยางแปดเส้นใช้เท้าเหยียบเท่านั้นนะครับ ง่ามทำ safe กันลั่น ไกปืนถ้ามันแข็งนะครับใช้น้ำมันโซนิกฉีดเข้าไปนะครับช่วยได้แก้ได้ครับ ไม่เหมาะกับขึ้นยางนานๆเดินทั้งคืนนะปืนพวกนี้นะครับ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ครับ อันนี้คือตัว สองพันเก้าร้อย ก็ถือว่าท็อปสุดแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นอกจาก งานที่เขาสั่งกันเองนะครับอย่างเช่นเอาแบบ เอายาวๆเกินชาวบ้านอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับผมทำอยู่เก้าสิบ ทำเมตรหนึ่งก็ได้นะช่วงชักนะ นะครับการจะยาวมากก็จะใส่ลูกยางนะครับ โอเคฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับนะฮะผมเดี๋ยวเสียงให้ให้มันลงตัวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีปืนตัวใหม่เข้ามา มีปืนตัวหนังสติ๊กนะฮะที่มันเป็นลำกล้องนะครับที่มันไม่ผิดกฎหมายนี่แหละใช้หนังสติ๊กอะไรเหมือนกันแต่ว่าระบบใหม่มันจะดีกว่าแล้วมีระบบใหม่ใช้ยางสองชุดตีโรลเลอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันในวัยนี้นะฮะ แล้วก็ตัวพันท้ายอะไรต่างก็โอเคกำลังพัฒนานะเพิ่งย้ายมานะครับเพิ่งย้ายมาได้ได้แปดเก้าวัน แล้วก็ไม่สบายเลยนะอาทิตย์หนึ่งเสียงแหบ ก็เลยเอาถือว่าวันนี้วันดีนะก็อยากจะรีวิวเหมือนกัน สิบเอ็ดนาทีกำลังพอดีโอเคขอบพระคุณครับนะฮะ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านบนนะสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์แล้วกัน ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ